โดยปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับก็คาดว่าจะมีการส่งรายชื่อยกย้ายนายทหารกลางปีให้กับนายกรัฐมนตรีได้ภายในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งก็ยอมรับเลยครับว่าจะมีการยกย้ายผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือเพราะมีข่าวพัวพันกับม็อบประชาธิปัตย์ครับ พลเอกพิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมออกมายืนยันนะครับว่าการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารกลางปี 2557 โดยเฉพาะตำแหน่งของพลเรือตรีวินัยกล่อมอินผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ นายกรัฐมนตรีและฝ่ายการเมืองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายแต่อย่างใดแต่การแต่งตั้งโยกย้ายมาจากสายบังคับบัญชาที่พิจารณาซึ่งพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือเห็นว่ามีความเหมาะสมและพิจารณาแล้ว ถือเป็นการแสดงความรับผิดชอบจากกรณีที่นายทหารจากหน่วยซิลหลายนายเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมือง โดยเมื่อวานนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้อนุมัติการโยกย้ายตามบัญชีรายชื่อที่ได้ตรวจสอบและเห็นชอบจากนี้จะนำบัญชีรายชื่อเสนอต่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยคาดว่าอย่างช้าที่สุดวันที่ 17 มีนาคมนี้เพื่อลงนามและนำขึ้นทูลเกล้าในลำดับต่อไป นอกจากการยกย้ายผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษแล้วในกองทัพบกยังมีการยกย้ายตำแหน่งที่สำคัญซึ่งประกอบด้วย พลโทวดิตโรจนภักดีแม่ทัพน้อยที่ 1นายทหารที่นำกำลังสลายคนเสื้อแดงที่แยกคอกวัวเป็นแม่ทัพภาคที่ 4 พลตรีอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 บุตรชายพลเอกสุนทรคงสมพงศ์อดีตประธานคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติเป็นผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ ซึ่งเป็นขุมกำลังรบและดูแลความสงบเรียบร้อยในกรุงเทพมหานครเป็นหน่วยกำลังที่มีบทบาทในการปฏิวัติรัฐประหารตลอดช่วงที่ผ่านมาในอดีต